นี่เปลี่ยนเป็นไม้ เอาลงแล้วกูไอ้ห่าเฮ้ยเอาเออเอาเอาเอา เออเออเออเอา เอา เออ เอา อืมอืมเออ เออเอาเอา เออเอาเอาเอา เออเอาเอา เอา เอา เอาเอาข้ามเลยครับอ่า อ่าอ่าว่าไงจ๊ะเออมีอะไรบอกบ้านไหม ดีใจไหว้ครูไม่ได้มาเลย
มันไม่ยอมมา
อืมมันไม่ยอมมาอีกไอ้ห่าเอ้ย ชิบหายแล้วไม่ยอมมา อืมมาวันนี้ อะไรก็ดียังได้มา
ดีใจดี
ดีใจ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  ดีใจ ดีใจ ดีใจโอ้ดีใจดีใจดีใจเลยดีใจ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 นะแหมไอสัตว์ตอนนั้นกูน่าจะเอาออกนะเหี้ยกูไม่น่าจับยัดไปเลย
เดี๋ยวปอกตรงนี้ออก
ใช่ปอกเนี้ยออกมันนิดเดียวมันติดนิดเดียว ดีใจ ว่าผมเอาออกมาแล้วไง โอ้มันดึงออกได้นะ ออกได้เหรอ อืมดีใจอ่า มึงใช้อะไรกระท้อวะ เออ มันออกมาแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่ามันออกมาได้มันออกมาแล้ว แต่ถ้าไม่ออกไม่เป็นไรไว้นี่ก่อนก็ได้ไว้ใส่ก่อนใช้ก่อนแล้วมันมันหลุดอีกรอบนึงค่อยออก เสือกไม่หลุดไปไอ้เหี้ยตอน ตอนนั้นหลุดออกมาเลย
หลุดออกมาพอมันดีเนี่ยขยับแล้ว
นะ มันขยับแล้วเนาะ
ขยับ อาจารย์
หลุดแล้ว
ใครใครเกี่ยว
เออเอาเอาดีใจดีใจ มันหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะ เสือกมันแน่นเหมือนเดิมแล้วไอ้เหี้ยพอไอ้เหี้ยสงสัยอยากอยู่นี่อืมใช้งี้มาก่อน อืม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 กูอยากใช้ไม้ไหมโอ้ยเหี้ย อืมไม่เท่าไหร่กำลังดีต้องลองตัวเองก่อนรู้ป่ะ อืมมีไม้ประจำแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอบหลุดไปอีกรอบนึงค่อยเปลี่ยนเป็นไม้มัน เจ็บไหม เจ็บเหรอ ไอ้เหี้ย เอ้ามาเสริมดวง เดี๋ยวนะครับเสริมดวงนะเอาเขียนอันนี้ ไอ้เหี้ยตอนไม่ครูมันหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะ
กระแทกมันเข้าแน่น
กูลงคงกระแทกเข้าไปอ่ะ นี่แค่ทอแค่แค่สวมมาอย่างเดียวนะ
สวมนิดเดียว
หืม
สวมนิดเดียว
นิดเดียวเองนะ ไม่มี
ปอก เสีย
ลองกระแทกเลยอ่ะ
ไม่มันต้องหาอะไรกระแทกมันจะเป็นรอย
ออกเป็นรอยโอเคไว้เงี้ย มึงมึงดูก็ชิบหายเนี่ย
ตาม
ลองนี่มึงเอาออกได้ไหมไอ้สัตว์มึงนั่งออกไอ้ปาบอ่ะมึงอย่างกัน
มันแค่สวมไว้เฉยๆปอก
หน่อยเดียวปอกกูดึงออกมาทั้งยวงแล้วไงตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ยหลุดออกมาทั้งยวงเลย มาไว้ครูอ่ะกูไม่รู้ออกมาได้ยังไงแล้วกูกระแทกกลับไปใหม่นี่แน่นเลย
พนมมือ
นี่มาจากอังกฤษนะเนี่ย พระอาจารย์สุริยันให้มา ไกลๆนะ แบมือ ให้ดีนะ ไหว้ครูที่เขาพันท้ายเนาะ ดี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  อธิษฐานเด้อ อ่านี่นะ โอเคไป เอามาคิวต่อไปมา